สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับผมอ่าทางบุญนำโชค ก็จะพาทั้งพี่น้อง เอฟ ซี ไปตามตัวเลขของปู่ชายน้อย หลังจากที่ปู่ชายน้อยนะครับผมไปขอโชคขอลาภ จากวัดดอนป่ากล้วยนะครับ สิได้ตัวเลขตัวดีตัวเด็ดตัวใด มาฝากทางพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเดี๋ยวจังใดบุญนำโชคก็จะพาไปเบิ่งกันเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชคนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ
ปู่ย่าออกที่สถานที่เพิ่นปิดเปียวไว้
ครับ
เพิ่นออกบ่ได้เนาะ
ครับ
ในวังดอนป่ากล้วยหั่นละ ปู่ย่าเพิ่นก็หลุดมานำมาตาม มาตาม องค์ชายน้อยเพิ่นเข้าไป
ครับ
ไปซอยแหน่เพิ่นว่า
อืม
ปู่ย่าเพิ่นบอก
ครับ
บาดนี้ก็ไปทำ
ครับผมครับผม ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับ ครับผม มันสิค่ำฟ้าวซะซั้น
บาดนี้ก็ทำพิธีเพิ่นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยพากันนั่ง บ่ได้เข้าส่งดอกนั่งเอา
ครับ
อ่าตัวเลขเพิ่นก็มาให้เนาะ
เพิ่นให้ตัวใดล่ะปู่
ปู่ย่าเพิ่นมาให้ ให้เลขหกตัว
ให้เลขหกตัวดอนป่ากล้วยให้เลขหกตัวเนาะ
แม่นให้เลขหกตัว
อืม เอาหกตัวหกตัวมีตัวใดแน่มาเนาะบัดนี้เนาะปู่
อ่า บาดนี้ครับ ปู่นั่งเห็นเนาะเพิ่นก็เป็นตัวแลนมานี่ละแลนมาคือยังทุกงวดหั่นละคือยังงวดที่แล้วมาหั่น
ครับ ครับ ครับอ๋อ
อ่า งวดที่แล้วมาก็แลนมาหกตัวก็มาหยุดต่อหน้า
ครับ
อันนี้ก็คือเก่า
แล่นมาหกตัวคือเก่าบ่ปู่
แม่นแลนมาหกตัว เพิ่น เพิ่นมาเพิ่นก็ก็เห็นเพิ่นเนาะเห็นนั่นเพิ่น เพิ่นก็มาเขียนให้ กับบ่เขียนให้ดอกตัวนี่ละเขียนเอาอืมเฮาจื้อไว้ ที่แรกเพิ่นมา ศูนย์ หก เก้า ห้า สาม
เอา
เจ็ด
อืม
นี่ละเลขหกตัว
เจ็ดสามห้า เก้าหกศูนย์เนาะปู่เนาะ
แม่น
เจ็ดสามห้าเก้าหกศูนย์
อยู่อยู่ในวังดอนป่ากล้วยแ
อืมอันนี้คือเป็น เป็นเลขปู่ชายน้อย ที่ไปส่งอยู่ในวัดดอนป่ากล้วย
ม่น
เนาะปู่เนาะ
แม่น
อืม
บาดนี้เลขสองตัวเนาะ
ครับ
ครับ
เพิ่นก็มาให้
เพิ่นให้ตัวใดปู่
เพิ่นมาให้ ห้าศูนย์
ห้าศูนย์กับเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
อ๋อห้าศูนย์กับเก้าศูนย์
เออ บาดนี้ก็ตัวหนึ่งอีก เพิ่นก็มาให้ หกศูนย์
อืมหกศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์
แม่น
อันนี้ก็คือแลนแลนมาคือกันบ่ปู่
แล่นมาคือกัน
อ๋อ คือชุดแรกแลนมาหกตัวแม่นบ่ครับ
ชุดแรกแล่นมาตัวนี้แต่ว่าชุดชุดนี้เพิ่นแล่นเพิ่นแล่นเลี่ยงกันจังซี่ล่ะ
อ๋อแลนเรียงกันจั่งซี้มาเลย
อ่า แม่น เลี่ยงกันลงมาตัวตัวนี้เพิ่นแล่นแล่นยาวไป
แล่นยาวหกตัว
เออหกตัว
บัดนี้จับคู่นี่แล่นแล่นเลี่ยงเป็นลักษณะที่เขียนไว้นี่ละ
เออลักลักษณะนี้
ครับ
แต่ว่าเลขหกตัวนี่เนาะ ปูปูปูสิจับให้เด้องวดบางหันปูบ่ได้จับ
ครับ
เออถ้าปูจับให้นี่ได้เด้เข่าเด้
งวดบางหนึ่งที่เอาผู้จับเบางรูปบัดนี้
งวดบางหันเออปูปูบ่ได้จับจังสาม
อันนี้วัดดอนป้ากล้วยเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
อ่าจังสามศูนย์ยังสั้นปูก็สิจับให้เด้ศูนย์สามหันเพราะว่าอยู่ทั้งหนาเนาะงวดบางหันเนาะ
อืม ครับ ครับ
งวดนี้ปูสิจับให้ ตามปูมักเนาะ
ครับ
ปูสิมักนี่
เลขหกโตผู้จับให้ครับ
เก้า หก
เก้าหก
เออ
อันนี้คือจับคู่เลขหกโตวันต่อตัดออกใส่กัน
แม่น เออ
จับมาใส่กัน
ตัวตัวนี้มันมีแล้วเนาะหกศูนย์นี่
ครับตัวนี้หกศูนย์มีแล้ว
เออ บานนี้ปูที่จับตัวนี้ใส่บานนี้ เจ็ด สาม
เจ็ดสาม
กับเจ็ดห้าเท่านั้น
กับเจ็ดห้า
เออ
อืม
นี่ละปูปูที่จับให้เท่านี้
ครับ
ครับ
ครับ อืมบ่หลายโตนี่ซ้ำ บ่หลายโตดอก เก้าศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าหกเจ็ดสามกับเจ็ดห้า
แต่ว่าก็กลับเอาเด้อนี่เด้อ
ครับ
หกเก้าเก้าหก แต่ว่าหกนี่ ปูว่านี่ มาแน่นอน
ครับ
เลขหกนี่บ่ครับ
เก้านี่ อ่างวดนี้ เก้าตัวนี้
โอ้เก้ามาแน่นอน
อ่า
ครับ
แม่นเก้ามาแน่นอน นะ
ครับ ก็แสดงว่าเด่นก็ได้ตัวสันปูแม่นบ่คือจั่งใด
ปูเด่นตัวนี้นะ หกเก้านี่
ครับ
เด่นหกเก้าเลยนะปูนะ
แม่น
อืม
เออเรียกในดอนปะกล้วย
ครับเลขในดอนป่า
เลขดอนปลา
ตัวนี้
กล้วยครับ
กล้วย อืม
เพราะว่าปูสอบตัวนี้ อ่า
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าคิดนั่น มีเกียรติหนึ่งบ่ ที่ลงไปเมื่อกี้นี่
มีครับ
เออเกียรติหนึ่งปูสอบตัวนั้นเกียรติหนึ่ง
ครับ
ครับ
อืม ปูเวียงค่ำนี่
แม่น
อืม มีเกียรติหนึ่งครับ เน้นเกียรติหนึ่งเลยล่ะ
เออเน้นเกียรติหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้ปูเน้นตัวนี้ล่ะ
ครับ
นี่
เน้นหกเก้าเนาะเอาง่ายๆว่าดอนป้ากล้วยนี่เน้นหกเก้า อ่าปูเวียงค่ำแม่น้ำโขงนี่เน้นเจ็ดหนึ่ง
แม่น
อืม
ถ้างวดนี้เนาะ ถ้าบ่ออกงวดนี้ปู่สิอดเข่าสิบเจ็ดมื้อเลย
สิบเจ็ดมือ
เออ งวดนี้
ครับ
อ่า
อดข้าวแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่ปู่
เออ
รถข่าวว่าเป็นหยังกินก๋วยเตี๋ยวเอาปู
เอองวดนี้วันต่อไป
เออ
ปู่มั่นใจ
ครับ
อ่า
มันได้คักเนี่ย
ครับ ได้คักมั่นใจคักปานนั้นล่ะเนาะ
มั่นใจ เลขสิบเจ็ด
อ่า
อืมสิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดนี่เนาะ
ใจมาแต่ตัวเนี่ย
เออ
อืมนั่นเห็นบ่
แม่นแม่นแท้ป่ะปู่
อืม
หามาแล้วตัวหาหกมาแล้วตัวเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยอ่า
อ่าตัวนี้บ่ค่อยหาห้อยหกเนาะ
อืม
ครับ
อืม
สองหัว
เออ
อืม
แต่ว่าก็จับใส่กันเอาอยู่
อืม
ได้อยู่นี่ หกหามันก็มีอยู่นี่ก็มักหกหาหาหก
ครับ ครับ
แต่ว่าจับใส่กันเอาโลดเด็กภายในหกตัวนี่
ครับ
ปูคือว่าเข่าทั้งบนทั้งล่าง
ครับ เอา
ปูก็มีเท่านี้ละ
ครับผมครับ อาจารย์ก็ขอบคุณผู้หลายๆท่านแล้วเนาะเดี๋ยวผมก็จะไปอธิบายสู่ เอฟ ซี ฟังดอกว่าเป็นจังไดเดี๋ยวผมสิยายความให้เพิ่นฟังอยู่ อืม
เด้อตัวปูมักเออตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้ก็ล่องเพิ่นนั่นน่ะเนี่ย เออ
อืมอ๋อ
กลับกันนี่ละ
หกเก้ากับเก้าหกมันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละครับ ไปกลับมาชื่อ
เออกลับไปกลับมา
อืมบัดนี้มันปูคุณว่างมันเนาะเหลือปูคุณว่างปู
แต่ว่าเลขเลขในว่างดอนปะกล้วยเนาะปูมักเลขสองตัวเออเลขล่าง ตัวนี้
มักตัวใดปู
นี่มักเก้าศูนย์
มักเก้าศูนย์
เลขล่างเลขล่าง
อืมเก้าศูนย์กับเก้าหก
เก้าศูนย์เก้าหก
นี่ดอนปากกล้วยมักเก้าศูนย์กับเก้าหก ซื้อแต่ตัวมากนี่บ่ตัวว่ามาก บ่บ่ซื้อแล้วมันสินั่นเนาะเอาซื้อแต่ตัวมากนี่แหละมันสิออกอยู่ตัวมากนี่ละ
เออก็จะจะเริ่ม
เจ็ดหนึ่งหกเก้ากับเก้าศูนย์นี่ละรถ
หกศูนย์ก็จะจะเริ่มเด้อ
ครับ
<laughs> เพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิมาจังซี่ก็อาจสิเป็นได้ทั้งสามตัว
อัน เพิ่นสิอืมเพิ่นสิมาหน้า
ครับ
อ่า
มาท้ายแม่นบ่ปู่เพิ่นมักสิมาหน้ามาท้ายแม่นบ่ครับ
แม่น เอ่อคือจังรอบเมื่อกี้นี่ล่ะเพิ่นก็ให้มามาออกข้างหน้าเนาะศูนย์สามเนาะ
ครับ
ครับ
อ่า
ออกทางหน้าแม่น
แม่นหนึ่งศูนย์สาม
อืม
ครับ
มันออกข้างหน้างวดที่แล้วมาฮะ ก็เก้าเจ็ดมันก็หกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกัน
ครับ
อืมมันก็ ปูบ่ได้จับให้มันก็เลย
ครับ
เป็นเสียไปเลย
ครับ อืมอ่าว่าเป็นหยังงวดนี้เอาไหม
อืม
อืมงวดนี้รอบครอบแล้วงวดนี้
งวดรอบขอบแล้ว
เออครับผม
อาจสิบ่แม่นตกปูจับใส่กับบ่จักล่ะ
<laughs>
อ้าว
ครับผมเอาขอบคุณผู้หลายๆครับผม
อ้าวปูกับมีตัวนี้ล่ะเออ
ครับ
ครับขอบคุณครับปู่
สาธุอืม ดวงนี้ให้คักๆ
นี่แหละครับผมก็คือตัวเลข ของปู่ไส้น้อย ที่ไปขอจากวัด ดอนป่ากล้วยครับผมอ่าตัวเลขที่ได้มามีหกตัวเลยครับผมอ่าก็คือ เจ็ดสามห้า เก้าหกศูนย์ ครับผมเจ็ดสามห้า เก้าหกศูนย์นะ ปู่ชายน้อยกา เอามาคัดแยกออกนะครับผม ก็มีตัวเลข ห้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าหก เจ็ดสาม เจ็ดห้า ครับผมอ่า ส่วนตัวเลขที่ปู่ชายน้อยมักเลยครับผมอ่า ชอบเป็นพิเศษว่าสั่นครับก็มี เก้าศูนย์ กับเก้าหกครับ อ่าทาง เอฟ ซี มักคือกันบอหรือจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม สำหรับคลิปนี้บุญนำโชคกับบ่มีหยังแล้วครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าบุญนำโชคมีหยังดีๆก็จะเอามาลงให้เบิ่งคือเก่าครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่รับชมจนจบครับขอบคุณครับ